อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปขับรถเที่ยวเพชรบูรณ์นะครับโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันจะถึงไหม ก็ตอนนี้ผมรอเพื่อนร่วมทางอีกสองคนนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่ม ฝนใกล้จะตกด้วย
มาแล้วครับเพื่อนร่วมทางของเรา เอ็น แม็ก ร้อยห้าสิบห้า ป้ายแดงเลยนะคันนี้ สี่คันครับสำหรับทริปนี้ เวลานะครับ นี่สี่ทุ่มยี่สิบห้า โอเคครับ เริ่มเดินทางได้เลย ตอนนี้ก็เข้าเขตอำเภอเมืองนะครับ สระบุรีแล้ว นี่ อำเภอเมือง ครับ ตอนนี้ก็เป็นพักแรกของเรานะครับ ขี่มาของผมก็ประมาณสัก จากปราจีนก็ประมาณร้อย ร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยสามสิบโลได้นะครับ ประมาณร้อยสามสิบโล แล้วก็พัก ครั้งแรก อืมอืม ทีนี้ผมก็อยู่ที่แยกม่วงค่อมนะครับ จังหวัดลพบุรี อะไรครับเนี่ย ฮะ นี่ก็พัก แวะปั๊มตอนแรกก็จะเติมน้ำมันแต่คงยังไม่เติมน้ำมันเหลืออีกครึ่งถัง ดูสภาพ ไหวไหมไหวไหม อะไรคือสาม อันนี้ต่อต้านอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ ต่อต้านอะไรหรือเปล่าเนี่ยดูสามนิ้วเนี่ย
ฟิล์มมันร่วงผมก็เลยจอดเก็บนะครับ พักในตัว
แปดสิบโล
<laughs> ไม่มีปั๊มเลย ถนนเงียบ โอ้โห ดูดิถนน ตอนนี้เวลาประมาณ พิมพ์ตีสองเนี่ย ผมน่าจะเลยสีเทพมาหน่อยนึงอะตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยแบบ เงียบจัดเหลือเราสี่คันนะครับ
ทั้งถนน
ทั้งถนนเลยนะ ยาวๆ เป็นไงมือชานะ มือชาไม่เป็นแบบวิ่งวิ่งวิ่งที่มือเลย
ไม่รู้หรอกใส่ตรงนี้
ปูน
เมื่อกี้มันกระเด้งนะ หลบหลุมไม่ทัน ไอ้ไม้นี่ร่วง นี่นี่ เอาไว้ตรงนี้ไง โอ้โห โอเค เดี๋ยวเดินทางต่อครับ
ไปจะเกิดบาย
เฮ้ยทำไรครับนะ
เมื่อกี้เราเติมน้ำมันเสร็จ
พักอีกหนึ่งรอบนะครับ เหลืออีก แปดสิบแปดโลถึง ถึงอะไรเขาค้ออ่ะ ตั้งที่ไหนอะเขาค้อ
เขาค้อป่ะ
ไปรษณีย์ไหมครับ
ปักเนี่ยไปรษณีย์เหรอ
เออ เป็นไงครับ พี่เก่ง สู้ว่าดีมนงอ่ะ
สู้เลยดินโน
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าใช่ไหม
เก้าโล
โอ้ย ตอนนี้เวลาตีสี่
ปวดหลังเหรอ
เมื่อยดิ โคตรเมื่อยอ่ะ
ถ้าอย่างนี้ปวดเรานี่แม่งไม่ล้าวเลยเหรอ
โหดูดิ ใครใครเช็คอินเนี่ย ฮะ ใครก็เช็คอินข้างหน้า เฮ้ย เจอแก๊งแว้นหน่อยเฮ้ย เฮ้ย เข้าไปทริปเหมือนกันว่ะ เออ ไปทริปเหมือนกันเว้ย ไล่กำนันพล ตีสี่ยี่สิบห้า ครับ ตอนนี้ก็เวลาตีห้าห้านาทีนะครับ ถึงทางขึ้นเขาค้อแล้ว เพชรบูรณ์ โอ้โห ตูดช้าเลย นี่เป็นเซเว่นที่อยู่ เขาเรียกว่าอะไร หล่มสักเหรอ ที่จะเลี้ยวซ้าย ขึ้นเขาค้อทางนี้นะครับ นี่ทางตรงนี้ก็ เขาค้ออีกสามสิบสามโลถึงไปรษณีย์เขาค้อครับ ตอนนี้ก็พักรถก่อน จะกะเวลาให้ไปเช้าที่ข้างบนพอดี นี่นะ พักสักสิบห้านาที
ไม่อยากได้ ได้กินไอ้มันย่างไอ้นั่นอ่ะ หิวเลย
อะไรไก่ย่างเมื่อกี้ใช่ไหมเออ
หิวเลย
ตอนแรกหันไปมองเลยแวะดีวะ
โอ้โหกินอะไรอ่ะยังมันถูกกัน
ข้างข้างบนมันก็มีไง รถยังปกติดีทุกคันนะครับ แม็ก ดีม เอ็นแม็ก แล้วก็รถผมนะครับฟีโน่ อืม ปกติดี โอเค ถึงแล้วครับที่แรก เขาค้อนะครับนี่ก็เป็นหมวดทางหลวง ช่วงนี้ก็ ไม่มีคนครับเงียบๆอ่าเดี๋ยวมาดูวิวทางนี้พระอาทิตย์ขึ้นเวลา หกโมงพอดีเลย มาเข้ามาใกล้ๆครับ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยจัด ตาแดงเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไป ตรงจุดชมวิวเขาค้อต่อ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่จุดเช็คอินที่สองนะครับเป็นจุดชมวิว ไปรษณีย์เขาค้อนะก่อนถึงไปรษณีย์เขาค้อ ก็จะมี หมอกนิดๆแค่นั้น เพราะเขากำลังทำทางทำฟุตบาท เห็นทะเลหมอกอยู่นะเห็นหมอก นี่ เห็นเปล่า อากาศก็เย็นๆนะครับตอนนี้ก็
ฮัลโหล
นี่ หกโมงสี่สิบนาทีนะครับ
ได้ยินไหมเนี่ย หรอ
สี่คันสี่คัน ไปพร้อมเดินทางหากินข้าวดีกว่าโอเคเราจะไปหาอะไรกินต่อนะครับ นี่ครับ แล้วก็แวะพักกินข้าวอยู่ตรง ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ซื้อหมูปิ้งมากินกัน ก็ มาดูวิวด้านหลัง
สวยเหมือนเดิมเลย โอ้โหแดด แดดแรงแต่อากาศเย็นอยู่นะครับเย็นเลย
เจ็ดโมงสิบห้านาที อากาศค่อนข้างเย็น ต้องใส่แว่นแล้วมั้งเนี่ย ไม่ไหวแล้ว ไปต่อ แล้วเราก็จะไป วัดพระธาตุต่อนะครับ พระธาตุผาซ่อนแก้ว พร้อม แดดเริ่มมาแล้วอ่ะฟิล์มปะ
ไป เดี๋ยวจะสาย
ครับเนี่ย สภาพเนี่ย คนเดียว
ไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วต่อเลย
ไหนภูทับเบิกอยู่ไหนมองเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น อันนี้ ถึงแล้วครับ เอ่อ จุดที่สาม วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ
เหนื่อยเธอ
นี่
ฮะ
แดดเปรี้ยเลย แต่อากาศก็ ปานกลางนะ แต่แดดร้อน อันนี้เป็นจุดที่เขาทำใหม่ครับ เนี่ย เป็นน้ำตก นี่ จะกลับกล้องดู นี่นะ นี่ครับ แล้วก็มีอันนี้น่าจะกำลังสร้าง วิวสวยเหมือนเดิมครับ อ่า มีเมฆลอยต่ำ อากาศก็เย็นๆนะ ลมเย็นๆ แต่มันแดดมัน แรงไปหน่อย แต่ยืนในร่มก็เย็นครับ
ได้อยู่
ถึงแล้วครับที่พักของเราครับไร่ฟ้าใสภูทับเบิกนะครับนี่ จ้าบเลยอ่ะ สิ้นสุดนะครับการเดินทางโดยมอไซค์ปาจีน ปาจีน ภูทับเบิก สำหรับใครที่ เอ่อชอบ คลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเพราะนี่เพิ่งเป็นการเริ่มต้น ของผมนะครับ
ติดผมด้วยดิอะไรวะ
ติดผมต้องถอดหมวกออก